เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ยังติดข้อสองแบบนี้อยู่นะครับ แล้วอยากเป็นข้อสามแบบนี้นะครับ มีวิธีการทำไหมนะครับ คลิปนี้ก็ต้องบอกว่ามีวิธีการทำนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ละเอียดทุกขั้นตอนแน่นอนครับ แล้วก็เป็นคำถามนะครับ มาจากทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ ไม่ทำก็คงกระไรอยู่นะครับ ก็เลยหาวิธีการมาให้นะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ การสมัครหน้าเว็บไซต์นะครับ อาจจะมีความเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของเพจปลอม ลิงก์ปลอมนะครับ ถ้าใครรอได้นะครับ ก็ให้รอวันที่ สิบหก สิงหาคมครับ จะมีปุ่มสมัครขึ้นในแอปทางรัฐนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบรวดเร็วก็ทำตามแบบนี้ได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า Digital ไอ ดี นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยแบบนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาจะขึ้นหน้าเว็บไซต์ให้เราเยอะแยะมากมายนะครับ ให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงในเรื่องของเพจปลอมลิงก์ปลอมนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ผมเข้าไปในเพจนี้นะครับ ในลิงก์นี้นะครับ ถ้าทุกคนไม่แน่ใจก็ให้ดูลิงก์ของผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับผมนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนไปจนสุดเลยนะครับ แล้วติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยินยอมครับผม จากนั้นนะครับ ให้เราใส่หมายเลขประจำตัวของเรานะครับ สิบสาม หลักนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แล้วระบบจะให้เราเลือกรูปแบบการพิสูจน์ตัวตนนะครับ ให้เราเลือกนะครับ พิสูจน์ตัวตนด้วยรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มยืนยันครับผม ต่อมานะครับ ระบบจะให้เรากรอกรายละเอียดนะครับ ที่อยู่ในบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ และที่สำคัญนะครับ รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนของเราครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดปุ่มยืนยันเพื่อทำขั้นตอนต่อไปครับ พอมาถึงหน้านี้สำคัญมากๆนะครับ ให้เราตรวจสอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ หลังจากนั้นให้เตรียมสมุดปากกาเลยนะครับ เพราะว่าจะเริ่มสร้างบัญชีผู้ใช้หรือ username นั่นเองนะครับ แล้วก็รหัสผ่านของเรานะครับ password นะครับ แนะนำนะครับให้ทุกคนจดไว้เลยนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับ และตัวอย่างนะครับในการสร้างบัญชีผู้ใช้งานนะครับ หรือ username นะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ อย่างน้อย สี่ ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ ส่วนรหัสผ่านนะครับ ให้เปิดดวงตาตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเราใส่รหัสผ่านอะไรไว้นะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ และก็ตัวเลขนะครับ อย่างน้อย แปด ตัวอักษรขึ้นไปครับ เขาจะให้เรายืนยันรหัส password ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดปุ่มยืนยันครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ระบบจะให้เรายืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ขั้นตอนนี้ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ครับ ถ้าใครจะกดข้ามก็กดตรงนี้ครับผม ระบบจะให้เราตรวจสอบข้อมูลของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริง เลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ username ของเราที่เราลงทะเบียนไปนะครับ ถ้ามันตรงนะครับ ก็ให้ทุกคนกดยืนยันข้อมูลได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรานำ username แล้วก็รหัสผ่านตรงนี้นะครับ เข้าไปใช้งานที่แอปทางรัฐได้เลยครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเช็คเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองนะครับ ว่าเป็นเบอร์ที่เราลงทะเบียนด้วยตัวเองหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับ สวัสดีครับ